โหลงมาเต็มเลยใจเย็น โอเคพวกคุณคงกำลังจะสงสัยว่าเรื่องมันเป็นไงมาไงเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปก่อน สวัสดีครับได้เวลาครับมาขึ้นรถกันครับหนุ่มๆโอเคครับเราขับตามถนนไปเรื่อยๆแบบนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นได้โอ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 ้โหถนนแม่งไม่เรียบ โอ้จอดรอตรงนี้ครับมาข้างหน้า จุดโดนยึดไปแล้วมีศัตรูวิ่งยิงโอ้โอ้โอ้ใจเย็นอย่าเพิ่งตายสักทีดิพวกคุณนะเฮ้ย เอาเฟซผมเองเฮ้ย พวกคุณนะ ยิงจังเลยอ่ะยิงพลาดยิงจังเลยคุณนะฮะ เฮ้ยนั่นเฟซผมเองสวัสดีครับลูกพี่คือตอนนี้รถผมพังนะครับขอกลับไปก่อนลูกพี่สู้ๆนะ Panzer IV เรามี Panzer IV บุกนำแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราถอยกลับไปซ่อมก่อนนะครับผมรู้ว่าจริงๆเราสามารถซ่อมตรงนี้ได้แต่ผมอยากหาที่ปลอดภัยก่อนนะครับดูครับบนสะพานนี่รบกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านโอเคเราจะไปหลบหลังบ้านนั้นเพื่อซ่อมกัน โอเคถอย ไอ้พวกนายมายังไงฮะมากันยังไงนะฮะ เฮ้ย วิ่งข้ามแม่น้ำไปดูตาม้าตาเรือซ่อมได้ ซ่อมให้
ซ่อมได้
ฝากเพลงพี่เบิร์ดเข้ามาในหัวอีกแล้วโอเคซ่อมเสร็จแล้วครับได้เวลาไปหนุนบนสะพานกันดีกว่าตอนนี้โอเคเดี๋ยวผมขับไปอ้อมไปข้างหลังครับมันต้องขึ้นจากข้างหลังเพื่อไปขึ้นไปบนสะพานหวังว่าคนพวกนี้จะอยู่กับผมต่อเพราะว่ามันต้องอ้อมนิดนึง
Fuck this shit, I'm out.
อ๋อ เชียร์เขาไม่อยู่กับเรา อ๋อ ไปหมดเล
Bye, have a great time.
ยมาครับเราจะเข้าไปตีรันฟันแทงกันบนสะพานแล้วมาครับเราทำให้ดูว่าฮาโนแม็กคันน้อยเนี่ยก็ OP ได้ไม่แพ้รถถังอ๋อขอโทษครับ Panzer IV มาครับ เรามาถึงจุด B แล้ว โอ้ข้างหน้ามีกระสอบทรายตั้งไว้ผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชนทะลุไป โอ้ แม่งไม่พังชนไปสิโอ้ แม่งไม่พัง โอเคสร้างโมเมนตัมเพิ่มครับพุ่งแรงๆพุ่งแรงๆเฮ้ยเพื่อนเพื่อนครับฝากหน่อยครับ ผมไปไม่ได้ใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ยเรียบร้อยขอบคุณมากเพื่อนไปโอ้ติดอีกอันหนึ่งฝากด้วยเพื่อน โอเคขอบคุณมากเพื่อนเป็นเพื่อนที่ใจดีมากมากระสอบทรายต่อไปก็กระสอบทรายจัดการเลยเพื่อน เยี่ยมยอด เป็นทีมเวิร์กที่ดีมากๆมาเลยปืนกลทั้งหลายได้เวลาแจกกระสุนกันแล้วหนุ่มๆอ้าว
Bye, have a great time.
ลงโอเคไม่เป็นไรครับเรายังเหลือพลปืนหน้าอีกหนึ่งกระบอกนะครับยิงจัดเต็มค่าศึกหน่อย Request repair ไฟไหม้อยู่ข้างหน้ารถผม มันแสบตามากเลยนะคนขับตอนนี้บ่นแล้วว่าไฟมัน ทิ่มแทงลูกตามากเลยเอาเชียร์ตอนนี้ทุกคนโดนหมดแล้ว ไม่ทราบว่าจะมีโอ้โหไฟกูมาคุมปืนเองก็ได้แล้วไฟก็โอ้โหแสบตายิงกดดันไหมครับยิงไม่โดนช่างมันเน้นกดดันให้ข้าศึกไม่โผล่มาก็พอมาดันต่อดันต่อโอ้ยอะไรยิงโดนกู โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยติดกูติดอะไรเนี่ยมาเคลื่อนต่อเคลื่อนต่อ มาครับ พลปืนพร้อมจัดเรียบร้อย เรียบร้อยครับ มาครับโผล่มาครับพวกคุณตอนนี้พวกคุณก็คงกำลังจะสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ซ่อมรถสักทีคำตอบนั้นง่ายมากครับผมลืม ยิงกดดันไว้เรื่อยยิงกดดันไว้เรื่อย อย่าให้ข้าศึกโผล่มา โอ้ข้างบนนั้น ล่วง จัดไปดิ เอาให้เละ อย่าให้ข้าศึกวิ่งแฝงออกมาได้นะไอ้เชียคนข้ามถนนโอ้ยยิงไม่ทันนะโอ้ยเอ้ยมีคนอ้อมขวามีคนอ้อมขวาถอยรถโอ้โหมันเลื่อยเพื่อนเราเละเลยครับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมจัดการมันก่อน ไม่นะเพื่อนอย่าเพิ่งโอเค มันยิงเพื่อนเราทีเรายิงมันคืนเรียบร้อยสวยงาม sector clear โอเคได้เวลาซ่อมแล้วขอซ่อมก่อนเริ่มรำคาญลูกตา รำคาญลูกตากับไอ้ไฟเนี่ย โอ้ยโอ้เจ็บชิบหายเลยยังไม่ได้ซ่อมเลยขอซ่อมก่อนนะ ขอดับไฟที่หน้ารถก่อนโอ้ยให้กูซ่อมก่อน ซ่อมตรงนี้แหละ จะยิงก็ยิงโอ้โอ้โอ้โอเคโอเคโอเคไปไปไปกูไปกูไปก็ได้กูไปก็ได้กูไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วซ่อมให้หน่อย ซ่อมให้หน่อย โอ้โหมึงปิดกำแพงปิดกูเลยเหรอไม่ให้กูกลับบ้านอย่างนั้นเหรอ เอ้ยซ่อมแล้วซ่อมแล้วโล่งใจโล่งใจ ยิงต่อไปเพื่อนช่วยกันยิง ช่วยกันยิงต่อไปถึงเราจะเป็นรถคันเดียวไม่หมายความว่า เราจะเป็นรถที่อ่อนแอเฮ้ยเรามีนี่พูม่ามาช่วยข้างหลังดีมากทุกคน firepower ของเรามหาศาลเท่ากับกองทัพเยอรมันรวมกันทั้งประเทศ <laughs> ก็เยี่ยแล้วโอเคดันครับดันดันพร้อมกับเพื่อนๆยิงอัดไป อัดให้เละนี่คือผมเป็น your favorite Uber เป็นคนขับรถคนโปรดของพวกคุณสวัสดีพูม่าขอผ่านหน่อยครับ นายนำไปเลยเพื่อนนายนำไปเลยเพื่อนขอโทษทีโทษที คือ ผมไม่มั่นใจข้างหน้าโอ้โหเพื่อนแม่งตรงสะพาน <laughs> จัดเพื่อนยิงให้เละ ดูครับดูความนี่ความก้าวร้าวความเกเรของคนปืนกลของฝั่งเราที่ปลอดภัยไม่จำเป็นมีกระสุนก็พอ <laughs> พวกมันซ่าพวกมันซ่าเนี่ยฮะเฮ้ยชีวิตวัยรุ่นมันต้องซ่าซ่าเข้าไว้เนี่ยซ่าเลยเอากระสุนไปกระสุนเคลือบโซดาซ่าแน่นอนนั่นมีรถหุ้มเกราะศัตรูจัดหน่อยจัดหน่อยโอ้โหยิงกันเละเทะครับเหมือนเรากำลังดูหนัง ยิงจัดไปเรื่อยยิงจัด โอ้เชี่ยแม่งโอ้ไม่เราเสียพลปืนไปแล้ว หมอมาช่วยพลปืนผมหน่อยขอบคุณมากหมอเยี่ยมยอด โอ้ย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 เอเอโอ้ยโอ้ยอย่า ขอโทษครับโอ้โหเฮียแม่งตีลังกาเลยอ๋อขอโทษครับผมขอปีกตัวก่อนนะครับไปก่อนละบายจุด B โดนด้วยโอเคจุดเราเสียจุด B ไปแล้วนี่หว่าเชียชิบหายละยังไม่ได้ซ่อมเลย ไม่จำเป็นไม่ต้องซ่อม ชิบหายแล้วเพื่อนเราล่วง มาเฟซผมเอง ออกก่อนออกก่อนออกก่อนชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มาควักปืนพกมา โอ้ยเชี่ยเอาปืนแม่งทำกูจะกระโดดขึ้นไปทำไมเนี่ยกำลังเสริมมาแล้วหมอมาแล้ว yes ได้เวลาแล้วสิ่งที่เราจะทำนั่นง่ายมากครับวิ่งกลับขึ้นรถกูไม่มี cover ขอโทษครับ ขอกลับขึ้นรถก่อนนะครับ สุมิมาเซง โอ้โหลงมาเต็มเลยใจเย็นเย็นพวกพี่โอ้ยเครื่องบินทิ้งระเบิดพอดี มีคนมาขับรถแทนผมแล้วตอนนี้ ลูกพี่ ข้างหลังข้างหลัง มาสู้กับปืนพกหน่อยโอเคแม่งเอ้ยเลือดกูก็เหลือนิดเดียว มา เป็นหมอทีเนี้ย มา เป็นพลปืนที่สวยงาม จัดหน่อย เรียบร้อย เรียบร้อยโอเค <laughs> เกิดใหม่เรื่อยๆไม่เป็นไรนี่คือจะเป็น Final Stand ของฮานุแม็กคันนี้ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าห้าม ขอลงก่อนนะครับพี่ ขอโทษครับ คุณมาซุ่มอะไรอยู่ตรงนี้ครับไม่ทราบว่า โอเคข้างหลังอ๋อเชีย มาครับไม่ต้องห่วงเราจะอยู่ไปด้วยกันตายไปด้วยกันครับกับฮานุแม็กคันนี้ เอ้ยโผล่หัวมา ทำไมพวกนายถึงไม่เอาอะไรแรงๆยิงใส่เราอะทำไมพวกนายถึงเอาปืนกลยิงสู้ฮัลโหลโอ้มาแล้วแต่ยังมันยังไม่ใช่จุดจบ จุดจบยังมาไม่ถึงต้องต่อสู้ต่อไป เพื่อเยอรมนีของพวกเราโอ้โหมึงไม่เห็นแล้วมีฮาโนแม็กจอดอยู่นั่นส้นตีนใครเนี่ย เอ้ย กูไม่เห็นแล้วมีฮาโนแม็กจอดอยู่คุณก็ทำลายทิ้งสักทีสิเนี่ย กูยิงเล่นเลยเนี่ย โอ้โหยอดมาคุณโผล่มาให้ผมยิงเรื่อยๆมาเฮ้ยเพื่อนเราดับไฟแล้วเชี่ย คนขับแม่งซ่อมว่ะเรียบร้อยลงไปอีกหนึ่งดีครับคนขับไม่เป็นไรครับเราจะอยู่ไปด้วยกันครับ อยู่เป็นลูกเรือตายไปกับเรือเฮ้ยส้นตีนใครเนี่ยออกไปยิงส้นตีน <laughs> ทอมครูซอีกแล้ว ออกไป เฮ้ยมีเสียงคนวิ่งอยู่รอบๆน่ะอย่า โอ้ยเจ็บยิบหายเลย ตายแล้วเดี๋ยว นี่คงจะเป็นจุดจบของผม กับ ฮาโนแม็กคันนี้